สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแก้วโอวัลตินโบราณนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนที่ จะรีวิวครับผม ทุกคนยังจำคลิป สองคลิปที่แล้วได้บ้างที่ผมรีวิวพวกนี้ ใครจำได้บ้าง เนี่ยเห็นปะ เห็นปะพวกนั้นที่ผมเคยรีวิวนะครับผม แต่วันนี้ครับไปเจอนะครับผม ก็เลยซื้อมารีวิวครับผม มันเหลือ2ใบสุดท้ายครับผมก็เลยซื้อมาใบเดียว นี่ครับผมก็คือ แก้วจีบโอวัลตินนะครับผม ส่วนใหญ่มีแต่แก้วจีบหมดเลยครับผมเนี่ย มีประมาณ11แก้วแล้วทุกคนเห็นปะ เนี่ยแก้วจีบโบราณ เป็นไง นี่ทุกคนเห็นไหม จริงๆแบบเป็น แบบที่เขาใส่พวงก็มีทุกคนแต่ว่าแบบพวงอ่ะมัน คนเขาซื้อไปหมดแล้วครับผม คนเขาซื้อไปจนหมดก็เลยได้แค่แก้วโอวัลตินไม่มีพวง ก็เป็นประมาณนี้ครับผมนี่เห็นไหม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ